เมื่อสมัคร bitkub จนถึงขั้นตอนกรอกข้อมูลเพื่อประเมินความเหมาะสมในการลงทุนแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการยืนยันตัวตนครับ โดยทำการยืนยันได้ในมือถือครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ในหน้าเว็บนี้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนและเซลฟี่รูปใบหน้าของเราครับ ใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้ครับ เพื่อเริ่มขั้นตอนยืนยันตัวตนครับ เปิดใช้เครื่องมือสแกน คิว อาร์ Code ครับ หรืออาจจะใช้ตัวสแกน คิว อาร์ ใน ไลน์ ก็ได้ครับ ตัวอย่างนี้ผมสแกน คิว อาร์ Code จากเว็บในคอมพิวเตอร์ครับ คิว อาร์ Code พาเข้าสู่เว็บ bitkub ครับ เริ่มการตรวจสอบเพื่อยืนยันตัวตนของเราครับ เตรียมเอกสารและเตรียมถ่ายรูปใบหน้าของเราครับ กดปุ่มเริ่มครับ ขั้นตอนมี สาม ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้าครับ กดปุ่มเริ่มครับ เว็บ bitkub ต้องการใช้กล้องในมือถือแล้วครับ เปิดอนุญาตครับ ทำการถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าครับ คมชัดดีพื้นที่อยู่ในกรอบแล้วกดปุ่มบันทึกครับ ดูเรียบร้อยแล้วกดปุ่มยืนยันครับ ขั้นตอนที่สองครับ ถ่ายรูปด้านหลังบัตรประชาชนครับ กดปุ่มเริ่มต้นครับ จัดตำแหน่งและดูความคมชัดครับ ได้ที่แล้วกดปุ่มบันทึกครับ ถ้ารูปไม่คมชัดเราสามารถกดปุ่มเพื่อถ่ายใหม่ได้ครับ กดปุ่มถ่ายใหม่ครับ จัดองค์ประกอบแล้วก็ดูความคมชัดครับ โฟกัสได้แล้วกดปุ่มบันทึกครับ เรียบร้อยแล้วครับ กดปุ่มยืนยันครับ เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือถ่ายใบหน้าครับ ถ่ายใบหน้าจะมีสองระยะครับ กดปุ่มเริ่มเลยครับ เฉพาะส่วนใบหน้าของเราครับ อยู่ในกรอบวงสีเขียวลีลีอันนี้ครับ เมื่อพร้อมแล้วกดปุ่มฉันพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ระบบทำการบันทึกใบหน้าแบบแรกแล้วครับ อันต่อไปครับระบบต้องการให้เราเอาหน้าเข้าใกล้ครับ วงรีเลยใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนเดิมครับ นำใบหน้าเข้าอยู่ในกรอบของวงรีครับ เรียบร้อยครับ รอระบบตรวจสอบคุณภาพของรูปภาพสักครู่ครับระบบแจ้งขอบคุณ ในรายละเอียดบอกว่าเราจะส่งผลการยืนยันตัวตนของคุณทางอีเมลภายใน สามสิบ วันครับ กดปุ่มกลับสู่หน้าหลักครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนยืนยันเอกสารบัตรประชาชนและรูปใบหน้าครับ ในการสมัคร bitkub ครับ